ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamerTV นั่นเองนะครับ อยู่กับพี่เช็คเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ใน map Devil Hunter นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการลง raid zombie แบบง่ายๆเลยนะครับ ลงคนเดียวก็ได้ผ่านได้ชิลๆเลยสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer ของพี่เช็คด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้น้องๆ <coughs> เข้ามาในดัน raid นะครับ ซึ่งเป็นคนเดียวก็ได้ หรือจะเป็นปีศาจก็ได้ หรือจะเป็น นักล่าปีศาจก็ได้นะครับ ก็คือแค่เข้าไปใน raid ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็ พยายามเคลียร์มอนให้ได้นะครับ พยายามเคลียร์มอนให้ได้ safe safe ที่สุดเลยก่อนจะไปถึงบอส อย่าตายซะก่อนแค่นั้นเองนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆ เพราะว่า ถ้าตายมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะผ่านด่านถูกไหม เพราะว่าเกมนี้มีชีวิตเดียวเท่านั้นในการเข้าไปสู้กับบอสนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวพี่ขอฟันอากาศก่อน ให้มัน แอนิเมชันมันลิงก์กับการโจมตีเนาะ <laughs> เพื่อนๆที่เข้ามาในด่านครั้งแรกที่เวลาแบบรู้สึกแม่ง lag ว่ะ รู้สึกมันหน่วงๆว่ะ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ เกิดมาให้กด โจมตีไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะฮะให้แอนิเมชันกับการโจมตีมันเชื่อมกันก่อน เพราะว่ามันจะหน่วงๆอยู่ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับ อ่ะ เริ่มดันกันเลยแล้วกัน หรือว่าเซิร์ฟมัน lag อันนี้น่าจะเซิร์ฟ lag ด้วยนะครับ พยายาม safe safe ไว้ครับ เพราะว่าตอนนี้คนที่เล่นมือถือสามารถเล่นได้แล้ว interact ได้แล้ว ใส่อาวุธได้แล้ว แต่ใช้ skill ไม่ได้นะครับ ใช้ skill ไม่ได้ ก็พยายาม safe safe ครับ ตีธรรมดาก็รอ safe safe เอา เนี่ยไอ้เจ้าตัวพวกนี้เราสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับ ไอ้เจ้า cucumber เนี่ย ตัวเนี้ย พวกนั้นก็ตีธรรมดาไปเลยนะฮะ ตัวที่ต้องระวังตัวที่2จะเป็นเจ้าซอมบี้เนี่ย เจ้าซอมบี้ตัวสีฟ้าเนี่ยมันน่ารำคาญมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะจับเราได้ใช่ไหม เนี่ยน่ารำคาญจัดเลยตัวเนี้ย ตาย ของพี่แทบจะไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ แค่ตีธรรมดาไปเลยนะฮะ อย่างนี้ พวกระเบิดไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่ น้องๆที่เขาเล่น น้องเขาจะผ่านได้ใช่ไหม ตรงเนี้ย ไอ้พวก skill จาก contact อะสามารถใช้ได้ใช่เปล่า ที่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าในการทำลายตรงไอ้ชั้นวางของมันต้องใช้ skill ด้วยไง พี่ว่าน่าจะได้ละมั้ง เน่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  ตีไปนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ชิวๆ <laughs> ไอตัวเนี้ยน่ารำคาญมาก คนที่เลือดน้อยๆนี่คือแบบโดนเจ็บมากเลยนะตัวเนี้ย ตีไปมันระเบิดระวังกันด้วยนะ ไม่ระวังก็จะเป็นแบบพี่นะโดนตุ้มเลย <laughs> ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่เข้ามาเล่นละกันนะครับว่ามันสามารถผ่านได้โดยแบบ ง่ายๆเลย นะเนี่ยแค่ต้องระวังพวกซอมบี้พวกนี้เองนะฮะ พวกซอมบี้พวกนี้น่ารำคาญมาก โอ้โห <laughs> ระเบิด โอ้โหระเบิดก็ โอ้ยโดนจับ เนี่ยเห็นไหมถ้าคือพลาดอะมันจะโดนพวกเนี้ยมันน่ารำคาญตรงนี้แหละครับ แต่พอฆ่าได้มันก็ฮิวเลือดไง ตีไปนะครับ พี่อาจจะลงช้าหน่อยนะเพราะว่า ใช้ดาบกับอะไรต่างๆไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ <laughs> อาจจะช้าหน่อย เนี่ยพวกตรงนี้มันใช้ skill ไม่ได้เห็นไหมทุกคนมันต้องใช้ skill contact เท่านั้นน่ะ skill contact ของพี่ก็มีไม่เยอะด้วยดิ <laughs> อันนี้ก็เป็น curse ใช้ไม่ได้นะครับมันต้องใช้เป็นตั๊กแตนแทน <laughs> โดนอีกแล้ว เอ้ยเนี่ยตัวนี้มันน่ารำคาญอย่างเงี้ยแหละครับมันชอบจับ ทุบหน้าเรา แต่เราก็ฮิวเลือดได้ไงเพราะตีตัวพวกตัวเล็กๆเนี่ยฮิวเลือดได้ยิ่งใครมี contact เป็นค้างคาวนี่คือแบบชิลจัดเลยอะทุกคนคือแบบ เคลียร์ไวมากค้างคาวคือเคลียร์ไวจริงฮะ ไอ้เจ้าปีศาจปิงนี่ก็ไปตีอยู่ใต้ขามันนะครับนั่นแหละง่ายสุดละ โอ้ยระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว ผ่านตรงนี้ไปก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วฮะมีแค่พวกมอนน่ารำคาญเฉยๆ โดนจับอีกแล้ว น่ารำคาญพวกนี้อย่างเดียวเลย เปี้ยง โอ้ย หลบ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  โอ้ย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  โอ้ย ระเบิดไม่เยอะจริงๆเลย โอ้ย โอ้ยระเบิดอะไรนักหนาวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเริ่มกลับมาแล้ว ระเบิดอีกแล้วโอ้ ระเบิดระเบิดถอย ปึ๊บ ระเบิดถอย <laughs> ทีสองทีถอย เสียวเสียวมันระเบิดนี่แหละ โอเค ถอย ถอย ระเบิดไหมไม่ระเบิดโอเคไปต่อ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยไม่ต้องรีบ พุ่งมาพุ่งมา โอ้ย โอ้ยโดน สองชั้นเลย อ้อเออเออน่ารำคาญมาก ตัวน่ารำคาญ โอ้ย ว้าวว้าวระเบิดระเบิด ต้องระวังหน่อยนะฮะระเบิดแรงมากเจ้าตัวนี้ อันนี้ก็พุ่งโอ้ยพุ่งอีกแล้ว ถ้าอยากรีเลือดก็รอให้หาย in combat ครับแล้วค่อยมาตีมันใหม่ก็ได้เพราะว่าไม่ต้องรีบนะฮะ ตอนนี้ก็ โอ๊ย ที่จริงมัน perfect block ได้นะครับ โอเค ได้อยู่อาจจะช้านิดนึง <laughs> นี่แบบเล่นแบบ safe ๆเลยนะเพราะว่าพี่ยังไม่ค่อยเก่งเรื่อง การโจมตีพวกนี้เท่าไหร่ ดูเลือดดิเลือดน่ารักมากอ่ะ โอ๊ย โดนระเบิดรถโดนระเบิดรถ โอ๊ยโดนระเบิดอีกแล้ว คอนแทคพี่มันไม่ค่อยดีไงมันก็เลยแบบช้าๆนิดนึงนะครับ ระเบิดอีกแล้ว คิวก็น้อย นี่เล่นตอนนี้ก่อนเลย ตายไหมไม่ตายด้วย ตายได้แล้ว โอเค ระเบิดอีกแล้ว โหยังโดนอีก อ่ะโว้วโว้วโว้วนี่ ตัวหนึ่งปึ๊บ โอเคผมเลือกเพิ่มมาหน่อยเดียวเองอะ เลือกเพิ่มมานิดเดียวเองอะ ตรงนี้มีแค่ตัวเดียวนะครับมอนส่วนใหญ่ก็จะเป็น เจ้าปีศาจปิงด้านบนหรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ข้างล่าง ชนเลยไอ้หนู มันพุ่งยังอ่ะพุ่งแล้วพุ่งแล้ว เรียบร้อย พอมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนคือทุกคนปกติก็จะขึ้นบันไดกันใช่ไหมไอ้เงียนหน้าแล้วกด E ได้นะ น่ะเจ้าบอสก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะทำยังไงให้ถ้าว่าเจ้าเราจะตก <laughs> ฆ่าเจ้าบอสง่ายๆมากๆเลยนะครับใครไปดูถึงตรงนี้แล้วคือจะทำอะไรได้ง่ายๆมากๆใครไม่ได้ดูถึงตรงนี้ก็พลาดแล้วนะฮะอ่ะ ให้เรานะครับกดไปเลยนะฮะ กดไปเลยไม่ต้องมาสนใจแล้วตรงนั้นมันจะขึ้นมาใช่ไหมปกติก็ต้องอ้อมตรงนั้นไปแล้วก็ลงไปฟันเจ้า ชั้นวางของตัวนั้นออกแล้วก็ไปตีบอสใช่ไหมทุกคนไม่ต้องครับคือทุกคนให้มาเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เอาง่ายๆรีบทำก่อนเขาจะแก้แล้วกันนะพอถึงนี้ให้ทุกคนกดสไลด์ หันหน้ากลับ เห็นไหมมันจะบั๊กออกมาได้เลย ย้ำนะครับต้องสไลด์แล้วหันหน้ากลับเพราะตัวมัน จะหันหลังทันทีแล้วเวลาตัวมันหันหลังอ่ะมันทำให้แอนิเมชันมันหลุดจาก เจ้า barrier ใส นะเท่านี้เราก็มาตีบอสสบายแล้วนะครับบอสจะไม่ทำอะไรเราเลยเพราะว่า มันเป็นการล็อกแอนิเมชันก่อนที่บอสมันจะมา ถ้าสมมติว่าเราทำลายชั้นนั้นปุ๊บบอสจะ ดำเนินแอนิเมชันทันทีมันจะตีเราทันทีเลย โดยการขัดแอนิเมชันบอสเราห้ามไป interact กับเจ้าชั้นวางของชิ้นนั้นครับ ใช่ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆเนี่ยเห็นไหมก็ชิลแล้ว ชิลไหม โคตรชิล นะฮะ ชิลจัดๆก็ตีไปเรื่อยเลยตีธรรมดาไปเรื่อยมันจะตายแค่นี้ก็จบดันเลยนะครับ ง่ายไหม <laughs> เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วแค่นี้เอง จบดันได้ของด้วยเห็นไหม วาร์ปกลับแล้วเห็นไหม ชิลจัดแต่ของพี่ก็จะลงช้าหน่อยพี่ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะการโจมตีทั้งหลายทั้งแรก <laughs> อาจจะช้านิดนึงนะครับก็ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูกันเข้ามารับชมกันนะครับก็ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะสำหรับช่อง nerogamer นะครับก็เดี๋ยวจะมาหาทริคดีๆอย่างนี้ให้รับชมอีกนะครับหรือว่าจะมีอัปเดตอะไรก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นกับพี่ได้นะครับพี่จะไลฟ์ช่วงเย็นกับตอนกลางคืนเราเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับพาลง raid เอยตี quest เอยพาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันได้นะครับมี Discord ให้เข้านะสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นั่นเองนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้ะ